สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับนะเรามาพบกับเจ้าของแปลงครับ จะมาดูนาข้าวแปลงนี้ครับที่ เพิ่งเริ่มต้นครับแต่มี นะครับเคล็ดลับการเริ่มต้นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ชื่อบุญเรืองงามสง่าชื่อเล่นชื่อแม่หนูจ้ะ
อ่าแม่หนูเนาะแม่หนูแปลงนาข้าวของแม่หนูกี่ไร่ครับ
ห้าสิบไร่จ้ะ
ห้าสิบไร่ตรงนี้เขตอะไรครับ
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
อำเภอเมืองเนาะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ อ่า
นะครับอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นปีนี้เริ่มต้นอะไรยังไงครับ
ก็ใช้ตัวเนี้ย
ใช้บราว
อ่า
อ่าห้าสิบไร่ใช้ไปกี่ขวด
หกขวดจ้ะ
หกขวดอ่าใช้มากี่วันแล้ว
อ่า เจ็ดแปดวันแล้ว
เจ็ดแปดวันแล้วนะครับสาเหตุที่ใช้เพราะอะไร
อ่า ก็ดูในโทรศัพท์แล้วก็เลยสั่งมา
เอ่อ อ๋อเห็นในโทรศัพท์นะครับทำไมฮะเอามาช่วยอะไรทำไมเราไม่ได้เผาฟางเหรอ
เออ ย่อยย่อยสลายอ่ะ
เราไม่ได้เผาฟางเหรอ
ไม่ได้เผา
อ๋อไม่ได้เผา
อ่า
อ่าทำไมไม่ได้เผาอ่ะปีเนี้ย
ก็ฝนมันตกด้วยหวังตัวนี้ด้วย
อืมนะครับก็เลยเอามาลองซะเลย
อืม อ่า
นะครับอ่าเจ็ดวันที่ได้คืออะไรครับ
ก็ดีเนี่ยฟางเฟิงย่อยหมดคนทำที่ไม่บ่นเลย
อืมฟางเฟิงย่อยหมดเลยนะครับนิ่มเลยเนาะนะครับแล้วดินดีไหมครับ
อืม อืม อ่า นี่ดี ดำเนี่ย
อืมอืมอืมนะครับตอนนี้ก็เจ็ดวันละอีกสองสามวันก็จะเริ่มทำการ
หวานแหละ
หว่านข้าวแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่านะครับอ่านี่คือความประทับใจเบื้องต้นของแม่หนูเนาะที่เอาบราวมาใช้
อ่า อ่า
นะครับระดับความพึงพอใจให้สักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
อยากจะให้เต็มร้อยแหละ
เออ
เออเพราะพอใจอยู่แล้ว
เออพอใจอยู่แล้วเนาะอ่านะครับโอเคนะครับเราก็จะมาติดตามดูว่าแปลงนาข้าวแปลงนี้ห้าสิบไร่ของแม่หนูจะดีกว่าเดิมไหมนะครับรอบนี้หว่านข้าวอะไรครับ
เออ อ่า อ่า เอ็ม จี จ้ะ
ข้าว เอ็ม จี แล้วรอบที่แล้วอ่ะ
เอ็ม จี เหมือนกัน
อ๋อ เอ็ม จี เหมือนกันนะครับอ่ามาดูกันนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่แต่ที่แน่ตอนนี้ดินดีขึ้นฟางเปื่อยยุ่ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
นะครับพึงพอใจเรียบร้อยแล้วขอบคุณแม่หนูมากที่แชร์ประสบการณ์ให้พวกเรา
อ่า
พวกเราฟังนะครับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ